ลมเย็นดีอะดิ คน
หนุ่มๆเนาะ หอมหุยๆเห็นบ่
กินอะไรก็ได้บ่แต่
ครับ นี่
เจ้านี่แห้งล่ามาเด้อพี่น้องกินข้าว ปิด จะห้อยจู มันโล่งแล้วกันปีนั้นโอ้หอยจูบสาดลายพวกเนี่ยผู้เวลามีแต่หอยจูบผู้
ทำนี่แล้วหอยจูบ นี่เขาไล่ๆมันน้ำใหม่
พี่น้อง
ก็เอาเก็บหอบน้องนี่ก็อ้อมได้ซื้อสิ้น
มีแต่หอยจูบ ออมแล้วเขาสิออมอยู่
สิมีเวลาอ้อมมันค่ำนะ
เออแป๊บเดียว ทุกคน มาคำแสงเฮ็ดอิหยังนี่ จะเฮ็ดอิหยัง
สบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดีเนาะ ที่อัน เผาปลาเบาสุกไปตึกเบ็ดเนาะ เบาสุกตึกเบ็ดได้
เออว่าสุก ป้าอีหยัง
ปลาหมอคางดำ
แม่นี่ไสผมบ่เคยเห็นค่ะ
มันสายพันธุ์ใหม่มันคางขาว
ข้างเดือง
อยากให้มาล่าวอยู่ คางดำ
มันสิมาทางใดซะ
มันบ่มาแต่ข้างเรือง นี่เห็นนะ
โอ้ย
เดี๋ยวสิ ยัดพวกชิไข่นะพี่น้องยัดพวกชิไข่แล้วเอาไปเผา มื้อนี้ก็เป็นการเดินทาง ออกมาลินอยู่นอกเนาะอยู่เฮือนหมู่ของรัฐพี่น้อง เฮาสิ มานั่งลินมานั่งหัวเนาะบ่ได้เดินทางเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปต่อเนาะมื้ออื่นออกแต่เช้าไป เชียงขวาง มื้ออื่นไปเชียงขวาง
<laughs> จน อย่าด่าหมาเด้อทุกคนมันก็เป็นอาหารของเราเนาะโอ้มีของเราเฮ้ย
ดาหมาไม่ช่างอีก
เอ้ยยานบาค่ะซาทารุณสัตว์
โอ้ ของกินของอยากที่เคย
มันใหญ่โพดปลาตัวแตงๆเลยเฮ้ยจะก็บี้ออกเฮ็ดเป็นสองอัน กกหนึ่งค่ะ หัวหนึ่งค่ะ เออแกะกาบมันออก ก็เฮ็ดเป็นสองอัน มันสิพอกันบ่ล่ะ อากาศดีดีทุกคนอยู่นี่ เพื่อนโมอัน เพิ่งสร้างแล้วเพิ่ง3 เดือนที่แล้วบ่ได้อิหยังก็ เฮาก็บ่จื่อเนาะโม ว่าสิบอกมาขึ้นเรือนใหม่อยู่ทุกคน สิขึ้นซา จักมีขี้กระเดือนนำบ่จักเคย
นี่แล้วเนาะ ที่เบิ่งกระจูบเลยแล้วมันจะเสีย
ตึกเอาแป๊บเดียว มันใกล้โพดอ่ะ บีมันแตกบ่จัก เย็นดีอะไรอยู่ เออวัดอีสังอะนะ อยู่ผู้อะนะ
วัดของไทย
ฟังไทยบ่ว้าเห็นบ่ทุกคน
วัดปากคลอง
จอมวัดอยู่เทิงภูเขานะ เออที่ฟังไทยเนาะข้างกันเนาะ คักเว้ย
เราเดินทางออกมาตั้งแต่ นครหลวงกับ30ปลายกิโลเนาะ มาฮอดนี่อยู่นอกพี่น้องโอ้บรรยากาศดีแฮงอีหลีพี่น้อง
เนาะเย็นแบบบ่ร้อนบ่ไหม้คืออยู่ข้างในสินะ
อยู่ในเมืองมันฮ้อนฮ้อนมันฮ้อนนำปลาปูนน้ำมันปูนนั่นแหละเพราะว่าอยู่ไสก็มีแต่ ซีมังมีแต่อันเรือนชานบ้านช่องถนนหนทาง
ร้อนนำถนน
แต่ซีมัง
อยากได้จักตัวล่ะ
กินข้าวป้ามานี่
ทำอีกบ่
แลงๆจะได้พากันกลับเข้าไปคืนพี่น้องแลงๆประมาณพุ่นแหละ ส่ำ4 โมง กลับเข้าไป ในนครหลวงคือดีพี่น้องไป หาเลาะลิ้น
แม่
ไปพักอยู่พุ่นแหละมื้อนี้ฮะพักอยู่ในเมือง
มื้อนี้ มื้อนี้ออกมากินข้าวแบบผ่อนคลายผ่อนคลายทุกคน
ชิลๆมื้อนี้เพราะว่า
คิดฮอดบ้านเด้อเนาะ
พักผ่อนถือโอกาสพักผ่อน มื้ออื่นเราก็เดินทางเต็มที่8-9 ชั่วโมงเนาะพี่น้องมื้ออื่นเชียงขวางเจอกันเด้ออยู่เชียงขวางมื้ออื่นพี่น้องเนาะ เชียงขวาง เชียงขวางยูไนเต็ด
เอ้า คือว่า เป็นอิหยังเอ่ย อ้ามันเปื้อนค่ะ บานๆเลยเฮ้ย มันบ่เปื้อนเลยเฮ็ดให้มันเปื้อนเฮ้ย
บ่เปื้อนมันสิแสบ
โอ้ต้องให้มันเปื้อนมันจั่งสิแซ่บแม่นบ่ อ้ายยา โอ้ลมเย็นดีอะดิ คน
เอาเกลือใส่ได้ที่อาย
ทันได้ใส่อยู่
โปะใส่โลดบ่ให้มันหนัง
ขอเห็ดอยู่เฮ้ย
แต่ก็ว่าดิ มึงมาปีนเองไปแบบนี้
<laughs> มีแต่สั่งเฮ้ย
หิวข้าวแล้วนี่ไม่มา เร็วแน่ โอ้ พอนอนจะตื่นหนึ่งนะลุกนะเฮ้ยบัดนั้น
เมื่อยใช่เฮ้ย เข้าไปในเฮือนมันเย็นเย็น
แล้วเปิดแอร์เนาะ
บ่อยู่ห้องโถงหั่นน่ะบ่ได้มีแอร์ แต่มันเป็นโซฟาเขาน่าจะใส่อันหลังคาแบบ
เพื่อนปูน
กันแดดอีซั
นะเย็นเยอะ ปูนแบบอยู่นอกเลยเนาะ สวัสดีสิริ เพิ่มเสียงให้สุด
ฮ่าฮ่าฮ่า เผาป่าพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮา ตำส้มกระซังกันบ่
สั่ง
เด้
เพราะว่า
ตำส้มก็มา
เพื่อนหมู่นี่หากะปลูกเครื่องปลูกของหากะเริ่มมาอยู่เบิ่งเดือนนี้นะ ของก็บ่ทันได้ได้เครื่องปลูกก็บ่ทันได้เป็นสินะ ก็เลยสั่งเขาเอา ถ้าอีน้องว่าสิเก็บมาคอยมาอันนั้นออม แจ้งมาให้เก็บ <laughs> สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้โอ้สุดยอดเลยนะ
น้องรัดเผาป่าเด้อน้องรัดเด้อ
เฮ้เด้คนฝ่าวเฮ้ย
หาตู้พุ่นเด้อ
เออแป๊บเดียวหรอกค่ะโต
จิบๆเนาะ จิบเอา
อู้ลมแบบ
ลมว่อยๆพี่น้องเนาะ
เนาะ ตีนยันลง
คักอีหลี
สิว่านอนละเมอกิ่งกระลุกกระดุกลงได้เฮ้ย
บรรยากาศพี่น้องอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเนาะหอมขี้ควายขี้งัว
เออส่วนหลายเพื่อนเขาเจ้าจะออกมาอยู่นอกจังซี่บ่เด้อเนาะ
นั่นนี่แหละเขาก็ต้องการแบบนี้แหละไผคือกันแหละผมเห็นบ่มีแต่เฮือนแบบเฮือนก่อปลุกใหม่ๆออกมาอยู่มันม่วนนะมันสำบายมันโล่ง
ดี เออ จะออกมาอยู่นอก สงบสุขสบาย
มันก็ เฮ็ดหยังมันก็บ่ได้เกรงใจกันปานใดเพราะว่ามันเฮือนมันใกล้ๆกันเด้ แต่เฮือนติดๆกันเฮ็ดหยังก็เกรงใจกัน ย้านเสียงดังรบกวนหมู่นะ
ค่ะก็ดี ไปฟังไหนก็เป็นฟังไทยนะผู้ฟังไหนเป็นของฟังไทยได้ทุกคนผู้ฟังนี่เป็นของฟังลาว แล้วก็ออกไปนอกทางหน่อยหนึงก็เป็นน้ำคลองเนาะ
แม่นติ
ขี่เขาเมืองเอ้ยขี่ไปอีกหน่อยหนึงก็ฮอดในเมืองแล้วก็คักอยู่เด้ล่ะ
พอดีอยู่ซั่นนี่แต่ว่าประมาณ20-30
เนาะ
กิโล30ปลาย20 20ปลายพอดีสองนอกเมือง
เออ เข้าไปยับเข้าไปใน
บ่ใกล้บ่ใกล้แล้วก็บ่ไกลเนาะพอดีม่วน
ยับเข้าไปในมันก็อยากแพงอีก นะคะแบบดินซ้ำน้องอันนี้ก็ยังเป็นแบบ อยู่ในตัวเมืองยังหลักล้านบาทพุ่นเด้ค่ะ
คันสิซื้อปลูกเรือนปลูกซานอยู่แบบอันนี้ก็ซื้อดอกๆนี่แหละ
แหม
คันสิเฮ็ดธุรกิจนั่นต้องซื้ออยู่ใน
ถ้าสิเฮ็ด อ๋อ
คันสิค้าขายเฮ็ดของกินของอยากเฮ็ดขายนั่นขายนี่
ต้องแบบนั้น เนาะ
ก็ต้องเฮ็ดอยู่ในเมือง
เอาน้ำแข็งมาส่งมาเจอไปเอา ไปทุกคนเดี๋ยวจังหน่อยจังเจอกันเนาะ
โอเคพี่น้อง
อันนี้น้องได้ก็เฮ็ดน้ำจิ้มอันนี้ทุกคน น้ำจิ้ม อิหยังเกาะเขาเอิ้นซอส นี่ หมดเลย นี่เสือนี่ก็ไปมอน โอ้ย ปลามันเป็นสีตัดเอา
โอ้ จะหมดตัวนี่
เออ
มันมากินหยัง
สมมติว่ามันมาน้ำป่าหั่นดิ
เออหามันก็
กับป้าจะบ่เอาลงน้ำปัดออก
ก็บ่ได้อาบน้ำวันเสาร์หั่นเด้สุก
มานำจะ
มันก็ต้อม
มา
สั้นอันนั้นสาดออกก็ได้
ไผสิลิ้นมีนอนลิ้นบ่มีนอนนะเว้ย
เออ ปานนั้นแจ้งนะเอราแจ้งนะ เอราแจ้งแจ้ง
เพิ่นหาวมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นหาว หลายบอนแล้วเนาะเพิ่นชวนไปลิ้นคำแซงก็
เพิ่นอยาก
บางมื้อ
บ่ดัง
บางบอนก็
เพิ่นน่ะพาไปยังบุบบับบุบบับอยู่
บ้าบอกว่าแจกเนาะนะ แจกเนาะเอรา
คำแซงกันเมื่อยบางบอนก็เมื่อยก็เลยบ่ได้พาไปเนาะแต่เมื่อคืนนี้อั่น
เออแจกเต็มเลย
เบิ่งแม่
คุ้มเนาะก็เลยไปส่งพี่น้องเนาะไปส่งเมื่อคืนนี้ก็ป๊า
มันมีแห้งยังไม่ได้เมื่อคืนนี่เนาะ
นี่แหงอยู่ไส
ก็กลับเดึกเติบพี่น้องม่วนซื่นโฮแซวเมื่อคืนนี้เนาะกินเหล้ากินเบียร์อะไรพี่น้องอยู่หาดเนาะ ก็กลับประมาณ จักโมงอะ 2 บ่
โอ้ยใส่ได้หลายในเกาะ
2โมงปลายเนาะพี่น้อง
3 โมง
แต่ว่าสามเมื่อหอท้องพอดี3 โมง
เออ
เพื่อได้นอนในยังประมาณ3โมง
ปลาย
เรียกกินข้าว
3โมงกว่า
กินข้าวกินน้ำน้ำคืน
เช้าค้านก็บ่ได้นอนอยู่เวียงซ้ำออกมาวังอันนี้เนาะออกมาเลยไปส่งเฮาอยู่ห้องไปส่ง NongLat อยู่ห้องเนาะเพราะว่า เช้าค้านเพิ่นขี่กับ
บ่ได้นอนอยู่หอ
NongLat คำแสงขี่กับบ่าวสุกรถคำแสงหั่น
มัน
ขี่จนน้ำมันเบิดเมื่อวานนี้
คือว่า
ก็มันสิเบิดซั่นขี่รถรอหายางรถ
ที่รถจนน้ำมันเบิด
เราไปจนลืมว่าน้ำมันรถลืมเบิ่ง น้ำมันรถเจ้าของพี่น้องเนาะ
แต่ของ
บัดมาจอดอยู่
เพิ่งหวย
ห้องแล้วเพิ่นว่าเอ้า
เห็นหานคนหวย
รถตัวเองมันขี่แดงลงหอดจ้ำเลยโอ้ บัดนี้มันดึกเติบเมื่อคืนนี่11 12โมงยันบ่มีหาดน้ำมันก็เลยบ่ขี่ไปเนาะ ก็ให้ชาวคานมาเอา
เอออยู่
NongLat แล้วก็ขี่กับ
ทงอันนั้นยังวะ
บ่าวสุก
อยู่ทงตูมนะจะมีน้ำมันปั๊มน้ำมันเปิด24 ชั่วโมงไอ้หินกูนี่ FC
มื้อนี้ก็เผาป่าหิมน้องพี่น้องบรรยากาศโอ้สุดแห่งอีหลี
เห็นไหม
กันอยู่ไกลๆนี่
อืม
สินั่งแบบนี้แหละทุกมื้อ
เนาะ
อันนี้แหละติดเตาแล้วก็นั่งจิบๆ
ปกติก็บ่สาบ่เสียอิหยัง
เออมันหอมใช่ไหม
ใครเดิงว่ะ
มันเศร้าสาเลยสุกเอ้ย
ใครโดน
นี่เต็ม
พากันมานั่งเล่นพี่น้องลมว้อยว้อย
อู้ปากทำไม
อืม ขี่ไปเต็ม
ตามใหม่ๆขี่ก็บ่ได้ออกพี่น้องเลย
มีเต็มจะบ่เชื่อข้อยเขาบอกว่า
กิน
กินไง
อันนั้นมัน
กินขี้
ขี่มันบ่ต้องกิน
คืนท้องมันแสบไรคันเฮา
เฮาก็คอยเขี่ยๆออกแล้วก็กินมื้อท้องมัน
โอ้ฮู้แล มันจอบักทุริน โอ้
ดินไม่ใช่ป้า ก็โตจะบอกไอ้แซงเอาลงน้ำดิ
เออปลามันก็จอมักทุรินมันก็จอ
อืม
เขาน่าจะแบบว่า ปิ่งป้าอยู่บ่วงนั้นแล้วเอาสาดมานี่เนาะ
อืม
นี่เนาะเคลียร์
มันขายไม้ไผ่
ย่อไปก็ได้
ดีๆ
อีกคือเก่า
เพราะว่าแหละ
นั่นก็ได้
บ่อยู่นี่ก็หมดลายคือเก่า
ไม่ใช่
ว่าหั่นแหละ
สั้นไว้เฮ้ย มานั่งผีก่อน บัดเดี๋ยวมันนี้
คักอลีพี่น้องเนาะอันนี้เฮือนชาวคานเพิ่น
อันนั้น
มีน้องป้ามี
มันมาจอ
คักนะว่าซั่นซะมีกระตูบนี่ ติดแอร์เย็นๆเนาะ
กระตูพักใจ
มันบ่แห้งคือ
<laughs> แจกลงน้ำ
เขาเอิ้นบ้าน
โอ้ยบีแตก
นอกดาวเนาะ น้ำไล่เลยบ่
ฮะ
น้ำบีไล่เลย
เออเคี้ยวเออเลย <laughs>
เป็นยังบ่เชื่อเฮาบอกว่าใส่ใส่เพิ่นว่าโอ๊ย
จะบอกว่าจะมักคุมอำลำ จะบอกเอง
ใส่นี่เด้อไอ้แสง
<laughs> ใส่ยังกินหยัดแหลกเบิดแล้วเพิ่นจะมาบอก
บ่ใส่ดอกเพิ่นว่า
<laughs> หยัดเดี่ยวว่าจริงๆแล้วก็ขาด
ก็หยัดแหลกแล้วยัง
อ้าวก็ใส่
นะ
สิดึง
ไหมมันสิเป็นหยัง
สิไปดึงออกมาใหม่เบิดอีกหยัดจนหยัดอันหัวสิไข่แหลวเบิดเลย
ได้ไอ้แสงได้
เอาไปในซู
นี่เลยพี่น้องนั่งซุ่มเซลแม่โพงอยู่นี่พี่น้องแต่มีจิ๊บน้ำจังหน่อยนึง
อ้าเข้าได้เฮ้ย
สาวคานเพิ่นเอามาให้
เข้าได้เข้าได้
อย่าไป
ซัมเมอร์
อย่าไป
ก่อน
เที่ยงกันเลย
ต้องอาดมันอาดมัน
ใส่เป๊ปซี่มาให้เลยเด้อ
ได้แล้วบ่สุก
เด้ของเคี้ยวเคี้ยว
มันเคี้ยวหัวสิไข่อ่ะ
เป็นยังบ่
จะกระเหว่าไปหัวสิไข่มันสีเขียวดิน้ำ
เอาสิ
ไป
ของเรา
ไข่กับสิ
ปลา
เออ
ไข่
ใช้หกมันสีมัน ดำปื้ออยู่
โอ้บ่อยากอะไรสุกินสุก จมเลยอยู่
บ่ว่าบ่ได้บ่แม่นว่าบ่อยากหา
อ้ายเฮ็ดให้กินนะคละกินหั่น
มันกินได้
เอาขึ้นไหม
มีอยู่ไสอ้ายเฮ็ดให้น้องกิน
มีเด้อเฮ้ย
เออ น้ออินดี้
เครื่องอยู่นี่ให้มันจะตัวเดียว
สุกสุกสุกคุณอินดี้
เออพุ่นเนาะสุกอันนั้นอินดี้เนาะนี่สุก เนาะสุกเนาะ
ส่วนเพิ่นไปกลางเนี่ยเพิ่นมาไปกลาง
สุก แก้ขี้ตานี่เด้อ
ว่าเสียสาระอันหลง สาระ
เนาะกินแบบอันนั้นเนาะ
มีเลี่ยมด้วย
ตอนนั้นให้จังไปใส่อ่ะ
ก็ไปใส่ก็ไปใส่แล้วแม่
สิปิ้งเลยเด้นี่
สิปีกไง
ไปแม่แสง
อันเด้เห็นเขาเว้าแล้วข้อยกำลังคิดเนาะคิดบ่ทันสุดซ้ำนี่ กินแล้วนะสุกไอ้เฮ็ดให้กินคักโลด
ค่ะค่ะค่ะ
นุ่มๆเนาะ หอมหุ่ยๆเห็นบ่
กินอะไรก็ได้แต่มันสุกมาแล้ว บ่หิวมันเด้อ
ครับ นี่
หวยออกอยู่บ่ใหม่นะ
วันศุกร์
กูก็บ่ซื้อมึง
<laughs> วันศุกร์บ่มันนี่
งวดสุดท้ายของอาทิตย์นะ
เช้าดวงช่วงนี้อยากสิไปหาซื้อ
ไปสิซื้อ ที่กูบ่สิบ่ซื้อวะ
ถ้าถือก็เคยถือซอง ใช่ใช่เกาะด่วนบ่
ดวงบ่ดีแล้วช่วงนี้อย่าไปซื้อก็บ่ได้แล้ว มีแต่เสียกับเสีย
มันนี้วันยังเฮ้ยวันศุกร์บ่
เฮ็ดแต่ว่าดวงบ่ดีก็บ่เฮ็ดยังอยู่เมืองไทย
มันนี้วันศุกร์บ่
นี่ไว้นี่ไว้
เอาเกลือบ่เฮ้ย
มันสิดีน
เกียร์เฮ้ย เกียร์อยู่ไส
เออเกลือ มาเกลืออยู่ใช่ไหม
โอ้ย
เด้
ได้ข้างกระสอบ
โหยเอาโลดโหยเอาก็ได้ บ่ได้กินนั่งดอก บ่ติดดอกเนาะมันแห้งละ ฮักคือฮักสู้ซอยกัน
เมื่อย
บรรยากาศเป็นเงียบๆไผก็อ้อยๆอยู่นะ
อ๋ออากาศมันเย็นเด้ ก็นั่งฟังออกอากาศ
ซึมๆแน่พี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ดึกคือว่าแหละมันก็ซึมแต่เมื่อคืนนี่ ยังบ่ทันช่วงบ่ได้เด้นี่ พี่น้องเบิ่งคลิปอาจจะแบบเ
สวงวะสวงวะ
เป็นเบอร์เป็น
ป็นแบบเบิ่งพวกเฮาก็เป็นแบบซึมๆจักหน่อยเพราะว่า บ่ทันได้แกะอันนี้ได้แกะเลยเด้นี่ดีนี่ก็
หมด
น่าจะจักหน่อยก็น่าจะดีดองๆเนาะ
หมด
โอ้หมดกันเนาะป้าทูๆน้ำเจ้าในแห้งล่า
มาเด้อพี่น้องกินข้าว เดี๋ยว
มันมาน้ำยังว่าน้ำซุปนี่
ขอหูวิธีหล่อมัน
โอ้ยดอกไก่ๆนี่เฮ้ย
มันจะมาดิสิกิน
ไม่ตีเออ
อ๋อ หล่อออกบางแกะปลอม อยู่ต้องเฮ็ดมันนะมันบ่ครบขอซ้ำ
มันจะว่ายังน้อยแม่ก็บ้างเกี่ยว
เสียไหม
นี่
มันบ่ครบเจ้า
อีน้ำตาลเบิ่ง
มันครบข่อย
เราต้อง จับใหม่ซะมัน จังหยาน
อีลูก
เป็นบอกกระปูเอ้า
โอ๊ย อ่ะ โอ๊ย คือกัดได้เพราะว่า
ลงจะบางเลย
กัดคนงามเนาะ
อืม
บัดโดนไปมันกัดผี
ต้นหนุนนะ
ว่าให้เมียตัวเอง
หยอก
ปันนั้นมาหมักเขาเนาะ
อยาก
ใช่ไหม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
นั่นดิ
เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
อยู่ข้างน้องเลย บรรยากาศดีเป็นดี
อ่ะ
มันมีคาราโอเกะห้องนี่คักเลยนี่นะ
ไปวางมันน่ะ ไม่ โอ้ลงตามหงพุ่นเลย เอ้ย
กินไม่หรอนะดูเห็นไหม
เปลี่ยนบอลบ่
ยำโหลด
ง่ายบ่
ไม่ใหญ่ดอกนั่งเนี่ย ครบน้ำยามัน <laughs> มันจึงว่า บรรยากาศ
ธรรมศาสตร์เนาะ
กินแต่น้ำเก่าไปน้ำเนาะ
ตัวนี้แสบนะ
ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันสีน้อยกว่านี้แล้วปะนี่ อีกจัก 2-3 เดือน ใหญ่เยอะ
ตำบักหุ่งปิ้งบ้านเนาะครับ
เอา
มันใหญ่กว่านี้ก็มาใหม่
ขี่ยนต์มาเอ้ยรัด
มากินปิ้งปลานี่บ่
เออ
อืม
ขี่ยนต์มาเวียงจันทน์มากินปิ้งปลาปลาใหญ่เลยเว้ย ซื้อปียนต์1,800,000ไปกลับ3,600,000
กินปลาเพื่อมากินปลา
ปลา
มากินปลา
มากินแล้วก็เมื่อ
อืม
กินใช่ก็บ่เคยอยู่เด้
อืม
เว้ยมันคือหอนแท้
อันนี้จะว่า
อยาก
รู้สึกว่าเอ้า มันบ่ล่ม
ดึกแดดเด้บน
บ่บาดมันบ่ล่มมึงติฮะ
ไปเอาพัดลมมากันกินกันนะ
กินก่อน
กินก่อนแล้วนะ
กินไม่แล้ว
ยามัน
โอ้จะพอกินแล้วบ่จ้ะ
กินแบบร้อนๆไปซะ บัดลมมาอันก็มีแห้งอีกไหม
ตั้งแต่หมดนี่แหละ
มันก็มันสิมายามใด
สายไผ่ยังไม่ยาวอ่ะนะพอได้โตมานี่มันก็ไปกัด
อืม
มาเนี่ย
อืมเนี่ยนี่
มันบ่สอดเพิ่นบ่
โอ้ยมันสิไปซอดจะเล่นบริเสียไป
ข้างหลัง
อืม
อยู่ซนอยู่เฮ้ย
ต้องเอาสูงๆ
ไป
มา
สางไม่ได้กลับมาแค่ว่า
เด้ ลมมาแล้ว
อืม
บาดมันบ่ล่มมันก็เอา อืม
นั่งเรื่อยๆน้ำเอาเถอะ
หมด แต่หมด
นั่งไปเลยหรือว่าบ่ครบหรอก
บุครบเด้อก็ใส่จงบ้างว่าบ้าง
เฮ็ดเชื่อไปเลยก็แล้ว
โย หมดกับทางเสียหาซน
อย่าไปสนใจมันสนใจมันไม่ได้เฮ็ดจ้ะ
บุ้ย
นี่นะเว้ย
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวเด้อ เออนั่น กินข้าวกับหมด หมดกับหมดอะไรได้เนาะ หมดขั้น
คัน เออแซ่บไม่ทู่บ่เฮ้ยจกข้าวเหนียว
อืม
เอาไปแบบ ตัวอยู่เนาะ มันต้องแจ่วหน่อไม้ส้ม
คือมากัดแต่คอยใช่ปะ
กัดคือกัน
เออตับมันจุก
อืมกินใช้ตับมันก็ดี
ตับ
ตับปลา
แต่เช้ามายังพากันกินข้าวด้วย
อืม
เอ๊ะอันนี้มันถึงแซ่บ
มันกินข้าว
เขาอยากเขาง่ายร่างเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาเขาคือขวัญแท้
หมายแล้วบ่จ้าคือ
ยังก็พริกยางมาก ไม่ไหมมันจะแซ่บ
เอาเฮ้ย
เอาดำ
เฮ้ย
แซ่บเปลือกไม่เปลือกไข่มันจังหวานข้างในขั้นไม้ทั้งชิ้นไม่
แหม
มาแบบเชื่อมดำบ่
อืม
อืม
เผ็ด อืมใส่ภาษี
เอิ้นพี่น้องกินข้าวแล้วติท่านผู้ชม
โอ้ยเอิ้น10เทื่อละ
เดี๋ยวลืมให้เดี๋ยวกินจากทาง
ไม่ทันละ
ไม่ทัน
กินนำกันโลด บ่ต้องแบ่งดอก
แซ่บเซ้ยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
อือฮึ
ตำมะหุ่ง
อืม ตำบักหุ่งเขาตำมาแซ่บ เอ้ยเดี๋ยวไปเอาหนังมาให้ก่อน
โอ้ กินแล้วนะ
กินแล้วนะเด้น่ะ
บ่แม่นหยังได้
หามันตารถมัน
ตัวเองก็อยาก
อืมอืม อืม
นั่นน่ะ เบิ่ง
โอ้ย บาดลมมามากก็ตึงๆอยู่เนาะ
พอย่างเข้ามานั่งพระเขาแล้วมิดแล้วเนาะ
เออ
หรือว่าเฮานาง
แปลกๆ
ลงยาลมไว้บ่
ตามว่ามันได้บ่ลม
มันหนาเบิ่งใบใหม่ดีนี่บ่ได้ตี
ตะกี้มันล่มเลย มานี่บ่ล่ม อันนี้มาอยู่
เที่ยวดิ
เออมาเว้ย
เด้เห็นบ่
ผิวล่ม
อ่า เที่ยวเที่ยวเที่ยวสิกินข้าวนี่ฮ้อน
<laughs>
ผิวเบิ่งจ้ะ มันหยุดอ่ะผิว ผิวเอา
เพิ่งเฮ็ดที่บ่เป็นนะเพิ่ง
แม่นบ่
กับเฮ็ดปลา อันเดี๋ยวมันเฮ็ดบ่เป็นนะ
แล้วคันจะผิวได้เอา ว่าเขาจะจับนุ่มเดี๋ยวให้จะผิวเอาไหม <laughs> จะเคยบ่ตอนยังหน่อยให้หมู่จับนุ่มเดี๋ยวมึงผิวเด้อ เอาไว้คันจะผิวได้เขาจะจับนุ่มจ้ะ
มีแต่บีบเลย
<laughs> บัดหมู่สิผิวได้เพิ่นก็บีบแบบอ้า
ให้พาเห็ด
โมโหแล้วตอนยังน้อยเนาะดินกันจังซี่ละเอาแม่คันมึงผิวได้กูสิจับนุ่ม
อืม ไปหมูผิวได้เพราะว่าไปบีบนมหมู
มันสิจักขี้กระเดียมเด้มันก็ผิวบ่ได้บางคนเขาว่ายักขี้กระเดียมเพิ่นก็บิดนมเขา
อืมคุณเจียวผม
ฮะ บุ๋ง หืมหืม มาเนี่ยต้องจับใหม่มันยังหยานมา
หอนอะไร
จังนั้นยังกิน สุกยินดี
ข้ามแซง บักข้ามกับบักแซง ดื้อร้าย ลมมาเลยเฮ้ย
คือว่าแห้งมาหลายกว่าเก่า
หมดละ
อืม
มันก็มาแล้วมันอันนั้น
อืม
มันมากิน
อากาศก็เงียบทุกคนเนาะ
โอ้ย
มิดสิลีเลย
ที่เข้าที่ขโมยจะบอดปอด
จะเอานะ
อืมมาแล้ว
ย้ายลงนี้
ลาก่อนสุด
ไปพัดมันก็แวกแวกแวกง่ายเนาะ
ลมสั่งได้ อืม
ได้ปะ เอาตัวนี้มาอันเนาะ เพื่อกันบ่ให้มันง่าย โอ้แป๊บนึง
อ้าวสุกเอ้ย สิกาจะกัน
เอาแหละพี่น้องพากันกินข้าวกินน้ำกันเนาะ จะเสด็จอำลาอยู่บ่นี้เลยซะ หอนก็หอนพี่
หอน
กดไลค์กดแชร์เด้อทุกคนเด้อ
น้องเดี๋ยว เป็นกำลังใจให้ในพี่น้องการเดินทางของพวกเราเนาะ
ลมบ่พัด
เจอกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อบ๊ายบายพี่น้องสบาย
เฮ้มาแล้วดม
บ๊ายบาย
ดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแน่สุกินดี
<laughs>
สุกินดี สุกินดี โอ้เอิญเชยอยู่เนาะ
ได้อยู่บ่